ไอ้ ขั้นเปรตก็บอกว่าตัวเองเปรตนี่ ไม่ต้องไปยบเปรตแล้วมาเที่ยวบอกว่าตัวเองเป็นคนดีไอ้นั่นใครๆก็รู้ว่ามันดูปลอม มันเล่แล้วปลอมนะเสแสร้งแกล้งทำตัวเองให้เป็นคนดี จะไม่เนียนเพราะว่าใครจะพูดว่าตัวเองเป็นคนดียกตัวเองขึ้นให้เป็นคนดีนะกูไม่ใช่เชื่อแล้ว ชอบโฆษณาตัวเองไอ้นั่นนั่นก็เรียกคนเราวันนะขั้นเพื่อนนี่นับถือนี่นะขั้นเพื่อนนี่ว่าเดียนไม่ต้องยกตัวเองเลยอันดับแรก คนน่านับถือสังเกตเลยนะเขาอยู่ของเขาทำคุณประโยชน์ด้านนู้นด้านนี้ แล้ววันแหละเพื่อนนับถือเองจะไม่นี่ต้องจ้างแบบ อภินิหารขึ้นมานะทำตัวให้น่าเคารพ ซึ่งก็เตียวบอกเพื่อนว่าตัวเองเป็นคนดีปันนูปันนี้ บางคนนะไอ้นี่ว่าบางคน เพราะฉันชอบแล่งเรื่องเพื่อนอยู่แล้วอีนามเออ เออ เออเล่งเล่งไปนี่มือเพื่อนกันเล่งเรา อันเลยวันโกนมึงเล่ตา ปานุกลางบานกวนยายกูเอ้ยชื่อ ไปวัดเลยจุงโกบอกว่าเมโอ้ยกูคนโกงคนร้อยไปให้ปลาปูย้อยเนาะปลากำนั้นไม่ให้หรอ <laughs> ไม่จ่ายนะเมื่อปลาผู้ใหญ่คือปลาระดับสูงเช่นท่านเจ้าคุณไรปะเนี่ยนะโอ้พี่นี่ชอบ ถ้าพี่ไปไหว้โค้งแล้วพี่จะไหว้แต่ท่านเจ้าคุณ ปลาวัดเล็กๆนี่ไม่ค่อยไหว้แต่พี่อัน พอพี่รู้จักระดับท่านเจ้าคุณ ดีแล้วแลน นี่เราไปทำบุญกันวัดบ้านบ้านปะเนียนแสดงว่าไม่ใช่คนดีเลยนะโอ้ต้องไหว้ท่านเจ้าคุณนะนี่พี่อันนะพี่ทำบุญนั่นพี่ไม่ใช่ทำแต่ยอดโกงยอดไรอันพี่ทำแบบสมาคมไรปะเนี่ยโอ้สมาคมใหญ่ๆไรปะเนี่ยแล้วไม่รู้มาลาวไร กูไม่ใจอีกวัง เนี่ยพี่ยันได้รับเนี่ยไปเกียรติไป เป็นผู้ใหญ่เขาไว้ข้อเมียน้อง ลูกทานนายพันเนาะเขาเล่ว่าปีนี้ถือม่อนดาอยู่ไม่เคยรบไม่เคยคบกับปัว หู้แล้วก็เล่ว่าปีเนี่ย สามารถที่จะทำให้ลูกเขาเนี่ยอยู่เรือมอยู่เย็นเป็นทุกข์ได้แล้วไม่รู้มือได้ ออกเพนี่นะมือด่าพัวทุกวันไม่เพแต่กู แล้วมาแล้วกูใจกูเว้นทุกวัน มือตื้อรากปากตื้อคลก ยกแต่เรื่องตัวเองดีไอ้เรื่องไม่ หนังร้านนำจ้าแป้งแป้งรู้รู้ นินตาเพื่อนเหมือนกันแหละ ไม่ใจหนังแต่ร้านบ้านบ้านร้านบ้านเราชื่อกล้องในลาดนินตาเพื่อนไอ้ระดับไฮโซชื่อในซุปเปอร์มาร์เก็ตกันนินทา และยกตัวเองว่าดีก็ยั่งคาลุยกูรู้ไม่ใช่กูไม่รู้